มะเร็งเต้านม ภัยร้ายใกล้ตัวที่คุณต้องรู้ทัน รู้เร็วรักษาทัน ป้องกันได้ ศูนย์สุขภาพเต้านม Breast Center โรงพยาบาลราชพฤกษ์ พร้อมให้บริการตรวจวินิจฉัย และรักษาโรคเต้านมแบบครบวงจร โดยทีมแพทย์ และสหวิชาชีพ ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ด้วยเครื่องมือเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่หลากหลาย และทันสมัย ได้มาตรฐานสากล กับคุณภาพห้องผ่าตัด และเครื่องมือที่สะอาดปลอดภัย รักษาโดยทีมศัลยแพทย์ วิสัญญีแพทย์ พยาบาลห้องผ่าตัดครบทีม เราจะไม่หยุดนิ่งในการพัฒนา ด้านรังสีวินิจฉัย และความรู้เชิงวิชาการของนักรังสีแพทย์ และนักเทคนิคการแพทย์ เพื่อการวินิจฉัยในการรักษาโรคมะเร็งเต้านม ได้อย่างถูกต้องแม่นยำ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้รับบริการทุกท่าน
โรงพยาบาลราชพฤกษ์เราเนี่ยก็จะมีทีมแพทย์ที่เราทำงานกันเป็นทีม อย่างของเราก็จะมีรังสีแพทย์ มีแพทย์ที่รักษาโดยการฉายแสง และมีศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการผ่าตัด เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอว่าเป็นมะเร็งในระยะแรกๆเนี่ยนะคะการรักษาเนี่ยจะมีแนวทางให้ครบครันเลย
ตอบโจทย์ทุกความเชื่อมั่น และความไว้วางใจของผู้รับบริการทุกท่าน ที่มีให้กับโรงพยาบาลราชพฤกษ์ ภายใต้การดูแลรักษาด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ อบอุ่นเหมือนบ้าน เชี่ยวชาญการรักษา เยียวยาด้วยหัวใจ โรงพยาบาลราชพฤกษ์